เกิดจากที่มีการ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรานะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วให้การสนับสนุนว่า เมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะได้มีการ จัดกิจกรรมหรือจัดการแข่งขันที่เป็นเจ้าของ license เองที่เป็นของคนไทย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเรามัวแต่ไปซื้อลิขสิทธิ์ของประเทศอื่นๆเนี่ยมาจัดการแข่งขันในประเทศไทย เช่นยกตัวอย่างกรณีของ MotoGP หรือในอนาคตอาจจะมีอีกหลายๆกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ท่านนายกก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ยกเว้นจากมวยไทยแล้ว ซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติ ซึ่งผมคิดว่าทั่วโลกคงรู้จักกันดี ก็ควรจะหา การแข่งขันหรือกีฬาประเภทไหนที่คนไทยมีความสามารถเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ ตัวผมเองกับได้คุยกับทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ผู้จัดการแข่งขัน ก็คิดว่าโอเค เป็นโอกาสอันดีที่ปัจจุบันนี้เนี่ย เจ็ตสกีเนี่ย เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่กล่าวขานแล้วเราก็มีการจัดการแข่งขัน มีการชิงแชมป์ โลกเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ มีการเจรจาว่าถ้าตรงนี้เนี่ยสามารถจัดเป็นเรื่องของ อีเวนต์ตรงนี้ หรือลิขสิทธิ์อันนี้เนี่ยเป็นของคนไทย ก็ซึ่งเป็นที่มาว่า กีฬา ติดธงชาติไทยใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกได้เลยครับว่า เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ซึ่งกีฬาเจ็ตสกีไม่ใช่เป็นกีฬาที่เริ่มในประเทศไทย แต่เราสามารถ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เป็นของคนไทยได้ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีครับ ถ้าหากมีโอกาส ที่จะเป็นการสนับสนุนกีฬาประเภทอื่นอีก ซึ่งตัวผมเองในขณะที่ผม นั่งอยู่ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุน เหมือนกับที่ปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลไทยเราได้สนับสนุนกีฬาเจ็ตสกีนะครับ ให้เป็น กีฬาเหมือนกับว่าเป็นของคนไทยลิขสิทธิ์เป็นของคนไทย และในอนาคต เราก็คงจะได้รับเงินจากการที่ มีคนซื้อลิขสิทธิ์ของเราไปจัดการแข่งขันในทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่า ยังไม่ถึงจุดตรงนั้น รัฐบาลไทยโดย การกีฬาแห่งประเทศไทยอาจจะต้องมีการสนับสนุน เพื่อสร้างให้คนรู้จักและนิยมมากขึ้น ผมมั่นใจว่าในอนาคตอันใกล้นี้ กีฬาประเภทนี้จะนำรายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยในเรื่องของลิขสิทธิ์ แต่ส่วนการจัดการแข่งขันปัจจุบันนี้ก็อย่างที่พวกเราได้ฟังบรรยายไปแล้ว ได้ฟังได้ดูในวิดีทัศน์แล้วว่าการแข่งขันแต่ละปีเนี่ยเรามีรายได้ปีหนึ่งประมาณ 700-800 ล้านนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพรวมของการขายอุปกรณ์ขายอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็คิดว่าเรามีรายได้เป็นพันล้านต่อปี แต่ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของว่า เจ็ตสกีไม่ใช่เป็นของประเทศไทย แต่เราสามารถ ผลิตชิ้นส่วน ผลิตเจ็ตสกีทั้งลำนี้ส่งออกไปขายต่างประเทศได้ สิ่งนี้เป็นการตอบ โจทย์ได้เลยนะว่าประเทศไทยเราในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ได้น้อยหน้าใคร หากว่า คนไทยเราเอาจริงเอาจังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยประเทศไทยเราน่าจะมีอะไรที่เป็นการส่งออกได้มากกว่านี้ นอกเหนือจาก กีฬามวยไทย ซึ่งเราได้ส่งออกไปทั่วโลกอยู่แล้วนะถึง100 กว่าประเทศณปัจจุบันนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้คนไทยทุกๆคนนะครับ เวลามีการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีก็ขอให้ช่วยกันมาเชียร์มาชมนะครับแต่ดีที่สุดก็ขอเชิญชวนเยาวชนให้มานิยมเล่นเจ็ตสกี แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
เราถึงได้ก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกับโปรเจกต์ครั้งนี้ค่ะ
คือจริงๆนะครับทาง ผมนะครับก็ เกี่ยวกับทางด้านกีฬาเนี่ยเราก็สนับสนุนมาตลอดนะครับ ทาง True Vision เองหรือตัวผมเองนะครับ ตัวผมก็รู้จักคุณปริเขตเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับมีการช่วยสนับสนุนการพัฒนาโกคาร์ทมาด้วยกัน แล้วก็ทางเจ็ตสกีมาด้วยกันนะครับตั้งแต่ 20 กว่าปีแล้วครับ วันนี้ก็ รู้สึกภูมิใจ นะครับ กับวงการเจ็ตสกีกับ ประเทศไทยนะครับกับชาวไทยทุกคนนะครับที่ทางด้านเจ็ตสกีเนี่ย ได้จดลิขสิทธิ์นะครับ อย่างเป็นทางการนะครับอนาคตเราก็จะเห็น นะฮะทางเจ็ตสกี WGP นะครับ ตอนนี้เราก็เห็น Motor GP F1 K1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ super content ของคนไทยครั้งแรกนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย นะก็เป็น ไม่ใช่ในวงการเจ็ตสกีอย่างเดียวนะครับ ชาวต่างชาติที่มาแข่ง หลัก 3,000 กว่าคน จะมีทางทีมช่าง นะครับแฟนคลับที่ตามมานะครับ วงการโรงแรมวงการการท่องเที่ยว นะครับก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ ที่ประสบความสำเร็จสำหรับคนไทยทุกคนครับ
ในส่วนของเรานี่มีได้การสนับสนุนในด้านไหนบ้างหรือว่าถึงขั้นไหนบ้างที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ค่ะ
ของทาง True Vision นะครับเราได้คอนเทนต์ของทาง Jet Ski นะครับ มาหลายปีแล้วนะครับและมีการถ่ายทอด ให้กับคนไทยแล้วระดับโลกนะครับมีการถ่ายทำ ซึ่งตอนนี้ Eurosport แล้วก็มีกีฬาอีกหลายช่องระดับโลกนะครับได้เอาไปฉายให้มากกว่า150กว่าครัวเรือนนะครับระดับโลก ตัวผมเองก็เข้ามาช่วยพัฒนานะครับส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วตัวคุณบริเขตเนี่ยเป็น คนที่พัฒนามาตลอดนะครับ20 กว่าปีนี้ครับ
คุณขจรคาดหวังยังไงคะกับการที่ดึงเริ่มมาที่กีฬาเจ็ตสกีครั้งนี้มองว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไป
คือกีฬาเจ็ตสกีนี่คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับที่ เพิ่งเริ่มต้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ย กีฬาในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือทางเอกชนเนี่ย เราพัฒนานักกีฬา เป็นบุคคลไป นะครับ มาพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาพัฒนาทางด้าน คุณหมอโภชการ แต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้จดลิขสิทธิ์ทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขัน ของคนไทยเอง เมื่อก่อนเนี่ยเรามีส่งนักกีฬาเก่งๆซึ่งเรามีเยอะ ออกไปแข่งต่างประเทศ หรือถ้าจะเอาของต่างประเทศรายการใหญ่ๆมาเราต้องจ่ายเงินหลายร้อยล้าน แต่ครั้งนี้ ยุโรปอเมริกาเอเชียหลายประเทศต้องจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ ให้กับรายการทัวร์นาเมนต์ของไทยเนี่ย ไปแข่ง ต่างประเทศแล้วมีการ qualify ระดับโลก Region ถึงจะเข้ามาแข่งกับรายการนี้ได้ นะฮะก็เป็นเขาเป็นคนจ่ายเงินที่จะเข้ามารายการเรา อันนี้ก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ไทยนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็หวังว่า ทางรัฐเนี่ยแล้วเอกชนจะเอาเจ็ตสกีนะครับ WGP ครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวอย่าง ให้ไปทำกับอีกหลายๆกีฬา นะครับหลายๆทัวร์นาเมนต์ที่ คนไทยอนาคตหวังว่าได้จดลิขสิทธิ์เพิ่มเติมในกีฬาอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นคอนเทนต์ super content ของประเทศไทยเรา ในอนาคตครับ
โอเคค่ะ พูดถึงเรื่องแบงคอกหน่อย
และเพื่อนสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่อาชีพติดธงชาติไทยครับ ลำดับแรกสุดนะครับผมขออนุญาตแนะนำท่านผู้มีเกียรติหลาย ๆ ท่านในวันนี้ที่ให้เกียรติ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ประธาน คุณสนิทวรปัญญา นายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย คุณขจรเจียกีฬาระดับชาติ พลตำรวจเอก และผมขอเรียนเชิญดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการ
การให้การช่วยเหลือการส่งเสริมและการส่งเสริมกีฬาเจ็ตสกีอาชีพของไทยภายใต้ชื่อโครงการกีฬาอาชีพติดธงชาติไทย และมีหน้าที่ในการผลักดันนโยบายตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่จะท่องเที่ยวเชิงการท่องเที่ยวเชิงกีฬาซึ่งเป็นภารกิจหลักของการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่สนับสนุนพัฒนาการกีฬาโดยตรงอีกทั้ง
นักบริหารธุรกิจและนักบริหารกีฬาระดับชาติ นายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีในระบบธุรกิจการท่องเที่ยวตลอดจนเผยแพร่เสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ซึ่งเป็นภารกิจหลักของการกีฬาแห่งประเทศ ที่ส่งเสริมด้านกีฬาของระดับนานาชาติ ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะให้กับนานาประเทศในการเดินทางเข้ามาของนักกีฬาและผู้เที่ยวและกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในประเทศอีกด้วย การแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก Jet Ski World Cup Jet Ski World Series ในนามของแบรนด์ WGP/1 เป็นรายต่างประเทศได้ ซึ่งเป็นจุดเด่นและเป็นนโยบายของรัฐบาล
เกิดความต่อเนื่องเป็นรูปธรรมนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้หารือร่วมกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกแบบนี้ถ้าทุกท่านนะครับคงทราบดีว่าถ้าในวงการ มอเตอร์ไซค์เราจะมี MotoGP นะครับเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นรายการที่เราต้องซื้อสิทธิ์นะครับ
โอ้ยไม่ได้ แต่สิ่งที่ผม ยังไม่เห็น แล้วอยากเห็น นั่นก็คือคอนเทนต์ ของคนไทย ซึ่งรอมานานแล้วครับ ทางผมได้ ร่วมกับคุณบริเขต แล้วก็หลายหน่วยงานนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกัน นะครับ ร่วมกันสร้าง คอนเทนต์ จนถึงทุกวันนี้ คนไทย ที่สร้างคอนเทนต์ และเป็นลิขสิทธิ์ ของคนไทยเอง เราได้เห็นแล้วครับ
ไทยเนี่ยแข็งแกร่งสู่ระดับโลกนะครับ เป็นหลักการไปกับประเทศชาตินะครับ เราใช้ความเป็น world class content ครับ ที่เราได้สร้างสำเร็จครับขึ้นมาต่อยอดใน 4 หัวข้อครับที่จะเกิดประโยชน์กับประเทศไทยนะครับ ข้อแรกครับเรื่องการออกไปสู่เวทีโลกนะครับ ซึ่งวันนี้ครับวงการเจ็ตสกีญี่ปุ่นนะครับ พยายามติดต่อแย่งกันขอตัวแทนคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่น ส่งเข้ามาแข่งขันที่ประเทศไทย ซึ่งนี่คือ ระบบ license แล้วก็ licensee ที่เกิดขึ้นครับ นอกจากญี่ปุ่นเบลเยียมนะครับ และนี่คือความแข็งแกร่งของกีฬาไทยในระดับโลกครับ ถัดมา นำเสนอกีฬาไทยเป็น World Class Content แล้ว หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราพัฒนา
The Kingdom of Thailand presents the World Premium Jet Ski Tournament. Visit Thailand for amazing experiences unlike any other. Thai Airways International Jet Ski World Cup 2019, December 3rd through 8th, Pattaya City, Thailand. Proudly presented by Sports Authority of Thailand.
พัทยาครับ ซึ่งตรงนี้เราเริ่มต้นขับเคลื่อนนะครับ ก็จะ ขยับขยาย ในด้านของเม็ดเงินได้ 39 ล้านบาทนะครับ แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจการขายและการส่งออกของเจ็ตสกีซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาพูดถึงกันครับ นี่คือภาพรวม ในส่วนถัดมาครับในประเทศไทยครับ เราพัฒนา กีฬา ชิงแชมป์ประเทศไทยประมาณ 2,000 ล้านบาทครับในส่วน และสุดท้ายครับ การต่อยอดอุตสาหกรรม
ที่ในอะไรอแมนด้าก็เตรียมจะเป็นตัวแทนของไทยเราไปแล้วนะครับก็ตั้งเป้าหมายโดยส่วนตัวไว้ยังไงครับ
ค่ะ ตั้งเป้าหมายโดยตรงนี้ให้ดีที่สุด และคนไทยก็รอมงสามมาเป็นเวลานานมาก ซึ่งเราเองก็เป็นคนเอามงสามมาให้ประเทศไทยนะคะ และจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับแน่นอนว่าในระหว่างการไปประกวดเนี่ยก็ต้องมีสาวงามจากชาติต่างๆทั่วโลกนะครับ ในการเป็นตัวแทน
สมบูรณ์มีทะเลที่พร้อมอยู่แล้ว และการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งมาหลายปีแน่นอนค่ะ และได้เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ประเทศเปิดเนี่ย จะต้องดีแน่นอนค่ะ
ครับ สุดท้ายนะครับ สมมุติ เป็นการลงนาม การร่วมมือกันและการให้การสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทย และแน่นอนครับทางรัฐบาลของไทยเรานะครับพร้อมที่จะให้การแข่งขันเจ็ตสกีอาชีพ WGP1 ในประเทศไทยเราสามารถสร้างชื่อเสียงนำความสำเร็จและ ประกอบกับนำรายได้นำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับ ครับตอนนี้พิธีลงนามเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญทั้ง5ท่านนะครับ กับการ ลงนาม MOU การทำความตกลงการให้การช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพติดธงชาติไทยครับ ครับและลำดับต่อจากนี้นะครับ รบกวนทั้ง5ท่านยังคงอยู่ และผมเป็นเกียรตินะครับ จากนี้เรียนเชิญ